เดี๋ยวห่างๆกันมัน เอาไปนี่ ปีกข้างหนึ่งต่างหาก ยกปีกมันได้เลยนี่
อ้าวคือยกปีกข้างหนึ่งวะ <laughs>
เดี๋ยวของมันเครื่องเดียว
แม่ มันนี่ปุ๋ยเอาไป <laughs> พี่เบียร์ตัวนั้นมาอีก
ย้ายอะไรนี้ ตามกู อยู่
ตัวฟังสายมือนี่คือเลี้ยวตันครับเสียงใหญ่ที่ต่อได้เมื่อนั้นแหละครับ มื้อนี้พามาชมนก เด็ดครับเลี้ยวตัวนี้ถือว่า เป็นนกที่หมานครับ หมานนี่ดีครับ
ตามกูกัน เป็นแดงเหมือน
ตัวนั้นสามกุกครับ ก็ ไว้ใจได้แล้วครับได้เฉลยแล้ว ต่อได้สบายสบายครับสามกุกนะครับนี่ ตัวนี้ก็ เลี้ยวตัน เก็บเฉลยได้หลายแล้วครับให้เบิ้งลวดลายครับผม มาเบิ้งลวดลายกันครับ พี่น้องท่านใดอยู่ใกล้ๆหรือว่าอยาก ได้นกหลายๆตัว มีให้เลือกหลายครับ บ่ได้ให้เลือกหรอกครับพี่น้องเพราะว่านกที่ต่อได้มันมีหลายตัวครับ ได้เฉลยมาหลายตัวแล้วก็ มีประมาณ 5-6 ตัวครับถึง7ตัวครับ พี่น้องคนใดแวะมาเยี่ยมชมได้ครับ ราคาเป็นกันเองครับมาคุยกันก่อนครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับผมบ่ได้ส่งให้ครับ ให้มารับเองครับถือใจคอยเอาไปครับ
นี่บ่ สามกูสอง เป็นกู เป็นกูเป็นกู
อันนี้นกไม้อีกตัวครับพี่น้อง แต่รับรองว่าบ่ผิดหวังครับ ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีครับ อันนี้ปีกแก้วครับนี่ที่ว่าต่อได้มา2 อาทิตย์ ที่ว่าคู่เก่งๆอันนี้ก็ได้เฉลยแล้วครับ ริวเฟืองครับตัวนี้ ริวเฟืองฝึกบกี้เที่ยวครับได้เฉลย ผมว่าต่อหอดได้สายไฟพอละครับนกริวเฟืองตัวนี้ครับ อันนี้คือว่าผ่านการฝึก เรียบร้อยนะครับได้ไปแบบว่าบ่ต้องห่วงครับ นกที่ว่าให้ไปนี่
ก่อน
คือว่าต่อได้เลยครับบ่ต้องย่านว่า สิลบบ่ต้องย่านว่าอันนั้นเลยครับ ได้เฉลยแล้วค่อยให้ไปนะครับเนาะ
ตัวนี้นกหมัน ตัวนี้นกหมัน
นี่ครับนกหมัน ว่าหมันก็โมในไข่ ในเฉลย หลายที่สุดครับตัวนี้ หมานที่สุด แล้วก็เก่งที่สุดครับ ให้เบิ่งเอาครับสีสัน
เก่งปลา เป็นนกเก่งปลาเป็นนกเก่งบ้าน
เป็นนกเก่งป่าครับบ่แม่นนกเก่งบ้านว่าซั่นว่า ว่าต้องออกป่านี่บ่ต้องห่วงครับพี่น้อง อันนี้ปีกแก้ว ที่ลงคลิปก่อนแล้วครับ ได้เฉลยแล้วครับ ตัวพุ่น3คุกนะครับตัวพุ่น ก็ได้เฉลยกัน แบบแต่ว่า นกคัดกรองแล้วครับ ว่าผ่าน ก็คือผ่านนะครับเนาะ ให้มาเยี่ยมมาชมเอาครับ มีหลายตัวอยู่ครับ แต่บ่ได้ออกมามันออกมาหลายตัวมันได้มั่วกันนะครับพี่น้อง มื้อนี้ชมเป็น4ตัวก่อนนะพ่อ ตัวนี้ละมาที่สุดครับอยู่ในค่ายนี่ เป็นนกเก่านกแก่ครับผม ให้เบิ่งลวดลายกันครับ
มีคู่ข้างพร้อม
มีคู่ข้างพร้อม
ข้าง3-4คำต้น
ข้าง4คำ3คำถึง4คำครับนกตัวนี้ คู่ข้าง <coughs> พี่น้องสนใจ หรือว่า ท่านใดลุงใดอาจารย์ใดต้องการนกเยอะๆครับมารับเหมาได้เลยครับ อยู่เขตนี้ ถือว่า พูดง่าย จดคู่ทุกตัวครับ
เทพนมก็มีครับเทพนมก็มี
นกไม้ หรือว่าเทพพนมก็มีครับเทพพนมมาคุยราคาได้ครับ พี่ไซแล้วบอกว่า ราคาอาจสิ บ่ปานใดครับ ก็พอคุยกันได้ครับผมนกทุกตัวมาคุยกันได้ครับ ผลครับทางหนุนมีแต่แนวเดียวครับผม ต่อได้ทั้งนั้นครับจดคู่ไว้แล้วนกไม้กับจดคู่ครับนกเล้าแต่ละตัว คลิปนี้เขาฝากไว้สำนี้แล้วเอาพี่บอกเพิ่นหน่อยนะ
ครับ
มาเยี่ยมมาชม
เบิ่งมาชมนกครับ หลายคนนกอ่ะ FC คนใดสนใจกับติดต่อเลยครับ ติดต่อนำช่างอำนาจนะครับ
แต่บ่ได้ส่งบอกเพิ่นนะ
แต่บ่ได้ส่งครับ
ให้มาหา
ผมก็ ยากหลายอย่าง ให้มาเบิ่งด้วยตัวเองครับ มาเลือกเบิ่งเอา หลาย ก็มีหลายตัวอยู่ครับมีเป็น10ตัวพุ่นล่ะ
จั่งซั้นล่ะครับ
ก็ติดตัว ทุกตัวแล้วครับ ไปจะมาเบิ่งเอา
นกนี่
มาชมเอาครับ
ได้เฉลยแล้วครับที่ว่า กล้าลงนะครับเนาะ เรานกหมานนก
นิ่งๆนะครับ
เก่ง
นิ่งหมดแล้ว
บ่ผ่านก็คือ บ่ออกลงคลิปให้เบิ่งนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ลา FC เพิ่นนะครับพี่
ครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณหลายครับ FC และท่านอาจารย์ทุกอาจารย์เนาะ และทุกชมรม ขอขอบคุณครับสำหรับมื้อนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณ